สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเช่นเคยครับเมนูไม่น้อยน้ำมันนะ วันนี้จะมาเอาอกไก่ผัด ขึ้นฉ่าย อ่าก่อนอื่นเลยเปิดแก๊สให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำลงไป พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่กระเทียม อันนี้ผมสับเนาะ พอหอมแล้วผมก็จะใส่ ใส่อกไก่หั่นพอคำนะครับ ลงไปผัดให้สุก พอไก่สุกแล้วผมก็จะใส่ขึ้นฉ่ายลงไปผัด นะครับ แล้วก็จะใส่พริกหวานสีเหลืองแล้วก็พริกชี้ฟ้าสีแดงลงไปผัดรวมกันเลย เพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติแล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไป ก็เติมด้วยซอสฝาเขียว โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเคยนะครับ You are what you eat นะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ